ช่วงนี้ก็ต้องจอบหลอยมากรีดยางตอนดึกๆ เพราะว่าพระยาแถนนั้นยังมีว้างมาประจำการเฮือฝนเทลงมา เพราะว่าในช่วงเช้าๆนั้นพระยาแถนได้ไปซื้อผ้าอนามัยเฮือเมอยู่ แต่หลังจากนี้ไปจนฮอดค่ำก็มีแน่มีนอน บางเทื่อมาโดยที่มิได้นัดหมายล่วงหน้าก็เป็นไปได้ ต้องจอบบอนหื่นห่างเฟิกปาก็มีปาน อันถ้าสิเฮอดีที่สุดในการกรีดยางช่วงนี้นะ ต้องจอบหลอยกรีดตอนพญาแถนเผลอๆเด้ กะซั้นน่ะมันสิหยอดน้ำกรดมีทันแน่นอนละ ผู้เลอหยอดน้ำกรดทันก็รอดไป แต่ถ้าผู้เลอเอ็ดดินก็รับรองว่าน้ำเต็มถ้วยอะยะแน่นอน พอได้เห็นน้ำยางไหลดีปานเห็นควายตู้ทอกยืนเยียวอยู่ ก็รู้สึกมีกำลังเจอกรีดต่อไป